ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางชุดจับวิน เลขหลุดฮานอยมัดรวม และลาวพัฒนา ของลูกแก้วพาปัง วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางชุดจับวินเลขหลุดงวดนี้ แปด เก้า เจ็ด สี่ สอง ชอบเลขตัวไหนจับวินตามชอบนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว ผ่าปัง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ